เสียงนกนะคะ คือดนตรี ธรรมชาตินะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่สามารถนะคะ ทำให้เรารู้สึกดีนะคะ นี่แหละเขาเรียกว่า ธรรมชาติบำบัด เสียงนกนะคะ คือดนตรี ธรรมชาตินะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่สามารถนะคะ ทำให้เรารู้สึกดีนะคะ นี่แหละเขาเรียกว่า ธรรมชาติบำบัด บรรยากาศยามเช้าๆอย่างนี้นะคะ ดนตรีธรรมชาตินะคะ อันแสนไพเราะนะคะ ยามเช้า ธรรมชาตินะคะ คือดนตรีธรรมชาติที่ใช้บำบัดเราได้นะคะ